สวัสดีครับ ในช่วงนี้จะเข้าครัวถี่หน่อย ทำสามมื้อครับ เนี่ยรับเด็กจากกทมนะ โรงเรียนปิดเทอมมาอยู่ด้วยกันนะครับ ประมาณ 2 เดือนแหละนะครับ วันนี้เลยนะค้นตู้เย็นเจอบวบมา 1 กำ 10 บาท <laughs> นะมีอยู่ 3 ลูกนะครับ ยาวๆเลยนะครับ ฝานเปลือกทิ้งนิดนึงนะครับแล้วก็หั่นเป็นชิ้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 นเล็กๆนะเวลาผัดก็ผัดอ่อนๆหน่อยใส่น้ำนิดๆนะครับจะปรุงรสชาติให้พอเหมาะพอดีก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวปรุงหวานนิดนึงเด็กจะชอบกินนะฮะน้ำตาลน้อยๆนะครับ ใส่น้ำผัดนานๆหน่อยเนี่ยนะครับ เด็กกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มเนาะในวัยกำลังกินอายุนะ12 ขวบแล้วนะฮะปีนี้ก็ขึ้นชั้นป .6 นะครับไข่ไก่สัก2 ฟองนะแล้วก็ผัดให้สุกนะคอยกลับไปพลิกกลับมานะให้ทั่วๆให้ไข่นะครับถูกนะทั่วๆบวบนะครับ ก็กินง่ายเด็กเหล่านี้กินง่ายอย่างนี้ไว้มื้อเย็นนะครับวันนี้แดดยังเปรี้ยงอยู่เลยลงมาประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ เสร็จแล้วก็เตรียมเสิร์ฟเลยครับ